สวัสดียามเช้าที่ไร่เกษตรอินทรีย์อภิรัชต์วังน้ำเย็นนะครับ วันนี้เช้านี้ หมอกหนามากนะครับล้อมรอบตื่นมาก็สดชื่นนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ วันนี้จะพามาชม ผ่านไป1 ปีกว่าๆนี่ โอ้โหเครือนี้น่าจะเครือใหญ่นะครับ ต้นเตี้ยนะครับไม่แน่ใจ มาเป็นกล้วยอะ พันธุ์อะไร จำไม่ได้ครับปลูก รวมๆกันหลายพันเหลือเกินครับ อ่ะนี่ต้นเตี้ยออกเครือนะครับ ยังน่าจะออกอีก เดี๋ยวน่าจะพุ่งออกได้อีก นะครับ ต้นขนาดประมาณหน้าอกผมนะครับก็สูงประมาณสัก150เซนนะ เครือไม่รู้จะถึงดินหรือเปล่าโอ้โห นี่อีกนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะใกล้ออกแล้วดูลักษณะคอ เดี๋ยวผมจะเติมปุ๋ยที่โคนต้นบำรุงนะครับจะได้บำรุงลูกมันต่อ ครับอันนี้พาชม กล้วย ป่ากล้วยที่ไร่นะครับ ป่ากล้วย ซึ่งในป่ากล้วยนี่ผมก็อย่างที่เคยบอกแล้วผมก็ปลูกอย่างอื่น เสริมแทรกเข้าไปนะครับมะนาวมะกรูด นะครับตะไคร้ นะครับ ตะไคร้วันนี้เพื่อนข้างบ้านก็ มาขุดไปทำต้มสมุนไพรมั่งแล้วนะครับ ก็แจกจ่ายกันไป ครับอันนี้ก็อีก เครือหนึ่งนี่ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ เห็นไหมครับนี่ก็ต้นเตี้ยเหมือนกันน่าจะพันเดียวครับเมื่อกี้ ครับออกลูกออกปลีแล้ว ครับเดี๋ยวเช้านี้ผมจะบำรุงด้วยปุ๋ยคอกนะครับก็คือขี้งัวผมสั่งมาแล้ว ครับ อากาศสดใสโอ้เห็นไหมครับหมอกเห็นหมอกไกลๆไหมครับ ครับผม คลิปนี้เช้านี้ผมจะบำรุง ปุ๋ย บำรุงต้นกล้วยด้วยปุ๋ยคอกนะครับ โอเค ยังไงชีวิต <coughs> เช้านี้ ถ่ายภาพกล้วยต่างๆให้ดูก็ขอให้ทุกท่าน เจอแต่เรื่องกล้วยๆแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ